ตกขาวรักษายังไงในแพทย์แผนไทยมาฟังกัน สวัสดีค่ะหมอดาวแพทย์หญิงชัดดาวจังวังกรเองค่ะและนี่นะคะหมอดาวก็มีซีรีส์พิเศษมาให้พวกเราได้ดูกันก็คือการรักษาดูแลเกี่ยวกับคุณผู้หญิงนั่นก็คือเรื่องของตกขาวและวันนี้ค่ะเราอยู่กับคุณหมอแผนไทยอ่าแนะนำตัวกันหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะรุณดานะคะแพทย์แผนไทยประยุกต์ค่ะหรือจะเรียกว่าหมอดาก็ได้ค่ะ
อ่าขออนุญาตเรียกน้องหมอดาละกันนะคะกับพี่หมอดาวในเรื่องของตกขาวนะน้องดาวถ้าเป็นในกรณีของแพทย์แผนปัจจุบันอย่างพี่หมอเนี่ยก็จะดูว่าเป็นเรื่องของมีการอักเสบติดเชื้อไหมหรือว่าเป็นเรื่องของตกขาวที่เกิดขึ้นแบบทั่วๆไปคราวนี้ในแพทย์แผนไทยยังไงบ้างอะเล่ากัน
ได้ค่ะ ก็ทางแพทย์แผนไทยนะคะตกขาวเนี่ยเราจะมองว่าเป็นอาการของของเหลวที่ไม่ใช่เลือดนะคะ
อืม ค่ะค่ะ
ไหลออกมาจากช่องคลอดค่ะส่วนใหญ่เลยนะคะจะมาด้วยสามเวลาด้วยกันก็คือก่อนมีประจำเดือนระหว่างมีประจำเดือนแล้วก็หลังมีประจำเดือนนั่นเองค่ะค่ะโดยปกติทั่วไปแล้วนะคะตกขาวเนี่ยค่ะจะมีลักษณะเป็นสีขุ่นหรือว่าสีขาวใสจะไม่มีกลิ่นเหม็นนะคะแต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้หญิงลองสังเกตแล้วเจอความผิดปกติตรงสีสีเปลี่ยนไปเป็นสีเขียวสีเทาหรือว่าสีที่มันผิดออกไปจากเดิมนะคะก็แสดงว่าร่างกายของเราเนี่ยค่ะมีความผิดปกติแล้วนั่นเองค่ะ
อืม อืมอันนี้ก็ตรงกับแพทย์แผนปัจจุบันเลยนะน้องเพราะว่าถ้ามันมีเหลืองๆเขียวๆเหม็นๆหรือว่ามีเลือดปนก็แนะนำให้มาพบแพทย์คราวนี้มันก็จะมีคำถามค่ะจากคุณผู้ชมว่าแล้วจะพบแพทย์แผนไหนดีแน่นอนในแผนปัจจุบันเราก็ดูแลได้ก็จะเป็นการดูแลด้วยยาเนาะไม่ว่าจะเป็นยารับประทานยาสอดคราวนี้บางคนบอกว่าอยากจะหันมารักษาแผนไทยแผนไทยรักษายังไงอะน้องดา
การรักษาทางแผนไทยนะคะก็จะเป็นการพิจารณาและวิเคราะห์วางแผนการรักษารายบุคคลค่ะจะรักษาด้วยวิธีธรรมชาติสม่ำเสมอร่วมกับการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะจะช่วยให้เห็นผลได้ดียิ่งขึ้นค่ะ
อย่างเรื่องของการรักษาโดยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมค่ะมันยังไงบ้างของแผนไทย
ค่ะการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมทางแผนไทยนะคะจะเป็นการรักษาสุขอนามัยค่ะโดยปกติทั่วไปแล้วนะคะเวลาเข้าห้องน้ำค่ะก็จะซับให้แห้งทุกครั้งจะไม่สวนช่องคลอดปรับเปลี่ยนเรื่องการแต่งกายค่ะจะเน้นการแต่งกายที่สบายๆไม่ฟิตเกินไม่อับชื้นประมาณนี้ค่ะ
อืม อืม อ่าอืม ก็อันนี้ก็จะตรงกับแผนปัจจุบันนอกจากนี้แล้วก็เรื่องของอย่างการสวนล้างช่องคลอดเนี่ยถ้าไม่ได้มีเหตุจำเป็นนะคะเอาสบู่เอาอะไรไปสวนนี่ก็ไม่ควรคราวนี้ในเรื่องของการรักษาที่เหมือนแบบแผนไทยแผนไทยเลยอะ
ก็จะแนะนำเรื่องการนั่งถ่านนะคะการนั่งถ่านเนี่ยเป็นยังไง
อืม
การนั่งถ่านก็คือการใช้ความร้อนและควันจากการเผาไหม้สมุนไพรที่มีประโยชน์ทางด้านการรักษาสมานแผลลดการอักเสบลดบวมดับกลิ่นไม่พึงประสงค์กระตุ้นการขับของเสียออกจากมดลูกนะคะแล้วก็จะช่วยขับน้ำคาวปลาสำหรับหญิงคลอดบุตรได้ด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วคราวนี้ในส่วนอย่างการลดการอักเสบนี่มันช่วยลดการอักเสบยังไงบ้างอะ
อาจจะเป็นการอักเสบที่เกิดจากการอับชื้นมีอาการคันร่วมด้วยความร้อนตรงนี้นะคะก็จะไปช่วยทำให้แผลมันแห้งลงค่ะใช่ค่ะก็จะเป็นการลดการอักเสบในระดับหนึ่งค่ะ
อืม อ๋อค่ะค่ะ อืม แล้วนอกจากการนั่งถ่านแล้วมันมีหัตถการอื่นไหมคะน้องดาที่จะช่วยในเรื่องตกขาว
มีค่ะนอกจากจะใช้ยานั่งฐานแล้วนะคะ
อืม
เราก็จะยังมีการเผายาหน้าท้องค่ะที่จะมีเปลวไฟอยู่ที่ท้องค่ะใช่ค่ะ
อืม อืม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 
ตรงนั้นนะคะสำหรับการตกขาวเราจะเน้นมาที่การเผายาบริเวณท้องน้อยค่ะสำหรับการเผายาบริเวณท้องน้อยเนี่ยนะคะ จะช่วยกระตุ้นการขับของเสียที่ตกค้างอยู่ภายในมดลูกออกมาค่ะประจำเดือนก็จะมาเยอะขึ้นไหลได้คล่องขึ้นค่ะ
อืม อืมค่ะค่ะ คราวนี้จากประสบการณ์ของน้องหมอดาเราเนี่ยอยากรู้ว่าในฐานะเป็นแพทย์แผนไทยประยุกต์เนี่ยเคยเจอไหมคนไข้ที่รักษาแผนปัจจุบันแล้วไม่หายแล้วก็มาดูแลกับน้อง
สำหรับแผนไทยนะคะที่มารักษาเนี่ยจะเป็นอาการที่ไม่ร้ายแรงค่ะ
อืมอืมอืม
เพราะว่าถ้าเกิดคนไข้หรือว่าคุณผู้หญิงมาพบเราด้วยอาการที่ตกขาวมีสีเขียวเนี่ยค่ะดาเองก็จะแนะนำให้พบแพทย์ปัจจุบันค่ะ
ค่ะค่ะ อืม
เพราะว่าจะต้องทานยาฆ่าเชื้อร่วมด้วยนั่นเองค่ะแต่สำหรับแผนไทยนะคะการรักษาจะเป็นการรักษาที่ผิดปกติแบบแรกเริ่ม
อืมค่ะ อืม ก็นับว่าเป็นทางเลือกในการที่เราจะดูแลรักษาร่วมกันเนาะอ่ะอย่างกรณีที่เราพิจารณาแล้วว่าเอ๊ะของเราไม่ได้เป็นมากซะหน่อยไม่ได้มีเลือดปนมีก้อนมีปวดท้องก็ลองมาหาคุณหมอแผนไทยดูแต่แน่นอนนะคะว่าก็คือถ้าสมมติมาแล้วเจอทั้งพี่หมอดาวซึ่งเป็นแพทย์แผนปัจจุบันหรือว่าน้องหมอดาซึ่งเป็นแพทย์แผนไทยประยุกต์เนี่ยเราก็สามารถดูแลร่วมกันได้เพื่อความปลอดภัยของคนไข้เนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะเพราะว่าสุขภาพของผู้หญิงเรานะคะเป็นส่วนสำคัญดังนั้นนะคะก็อยากให้ทุกคนนะคะช่วยหมั่นดูแลสุขภาพตัวเองแล้วก็สังเกตความผิดปกติของร่างกายนะคะนอกจากประจำเดือนแล้วเนี่ยตกขาวก็สำคัญค่ะสังเกตนะคะว่ามีสีที่เปลี่ยนไปไหมมีกลิ่นเหม็นหรือเปล่านะคะเพราะว่าจะเป็นสัญญาณเตือนจากร่างกายค่ะว่าร่างกายมีความผิดปกติ
นั่นก็คือสัญญาณเตือนจากร่างกายบอกอะไรก็ต้องรู้ด้วยนะคะก็ต้องตระหนักถึงค่ะและแน่นอนนะคะปัญหาหญิงคิดถึงพี่หมอดาวเหมือนกันนะคะค่ะสำหรับวันนี้พวกเราต้องไปก่อนสวัสดีค่ะ
ถูกต้องค่ะ สวัสดีค่ะ